เพราะว่าช่อง Ladynapitze ของเรานี่นะคะ ก็จะได้ยกระดับขึ้นนะคะ เหมือนช่องได้โล่แล้วอะพอยที่เราได้จากพี่ฟ้าใสก็คือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเอก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเอเนี่ยกำลังจะได้เข้าร่วมโครงการ Amway Creator นะคะ ซึ่งในรอบนี้นะคะ ก็เขามาในชื่อที่แบบว่าปังมากนะคะ Creator YouTube Pros <laughs> ต้องมี S ด้วยนะคะทุกคน ก็ทำไมถึงตื่นเต้นรู้ไหมคะ เพราะว่าช่อง Ladynapitze ของเรานี่นะคะ ก็จะได้ยกระดับขึ้นนะคะ <laughs> ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้ที่ตื่นเต้นเพราะว่าเพิ่งจะได้รับอุปกรณ์การเรียนนะคะ นี่เหมือนแบบเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะแบบเป็นเอ่อเอกสารประกอบการเรียนใดๆนะคะ แล้วก็แบบกล่องดีไซน์มาคือแบบดีมากอะเหมือนได้เหมือนช่องได้โล่แล้วอะเหมือนแสนซับแล้วอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็แบบว่าดูเนื้อหาข้างในแล้วว่าคือแบบอยากเรียนมากเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Amway ประเทศไทยด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมแล้วก็โครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เอเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะทุกคนเรามาติดตามกันนะคะว่าแบบที่เอได้เรียนรู้เนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเนี่ยเอจะมาแชร์คอนเทนต์ที่ดีๆนะคะ แล้วก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเลยว่าถ้าเราจะเป็นครีเอเตอร์ใน YouTube ที่ดีเนี่ยต้องทำยังไงนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันแรกแล้วนะคะที่จะได้เอ่อเรียนคอร์สเป็น Creator YouTube Pro นะคะ ก็ตื่นเต้นนิดนึง ตื่นมาแต่งหน้าแต่เช้า <laughs> เผื่อว่าแบบเขาให้เปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี้ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าแบบโต๊ะมันก็จะดูอ๋อโยสิ่งนิดนึง เพราะว่าเราเพิ่งทำการถ่ายรีวิวได้ๆอะไรไปนะคะ ถ่ายภาพนิ่งถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็จะต้องมานั่งตัดต่อด้วย เตรียมตัวเข้าเรียนกันค่ะจบ day สองแล้วค่ะทุกคน วันนี้เนื้อหาดีมากเลย พี่ฟ้าใสก็แบบสอนดีมาก ใจดี น่ารักมากเลยนะคะ พี่ Icepardie ก็สดใสมากนะคะ แต่เดี๋ยว detail อ่ะเดี๋ยวไปเมาให้ฟังข้างล่างนะคะ เพราะว่าตอนนี้เวลาอาหารเสริมคุณแม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเอต้องไปเตรียม shake shake นะคะ อร่อยอร่อยคุณแม่ค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวคุยไปด้วยแล้วก็เตรียมเครื่องดื่มให้คุณแม่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อช่วงนี้เขาก็จะแบบว่าชอบนะคะ เครื่องดื่มที่เราเตรียมให้ เพราะว่าเขาบอกว่ามีประโยชน์ลูกให้กินมันมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ช่วงนี้แบบปากหวาน <laughs> โอเค วันนี้ request เป็น รสชาเขียว เบอร์รี่ตกกระป๋องไปหนึ่งวัน นะคะ ก็แบบเมาเรื่องคอร์สก่อน <laughs> ก็คอร์สวันนี้แบบว่าดีมากนะคะ เพราะว่าเออพี่ฟ้าใสเขาก็แบบ แนะนำหมดทุกอย่างเลยอะแล้วก็พอยที่เราได้จากพี่ฟ้าใสก็คือ เรื่องที่เราแบบต้องสร้างสายสัมพันธ์แล้วก็ความสัมพันธ์ relationship กับคนดูอะค่ะ จะเป็นแบบเป็นเพื่อนก็ได้ หรือว่าแบบเป็นพี่น้องก็ได้ หรือว่าเป็นอะไรเงี้ยก็ได้แบบเพื่อสร้างความผูกพัน engagement อะไรพวกเนี้ย ซึ่งแบบเป็น point ที่เราแบบเออ เราไม่ทันได้นึกถึงอันนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นพี่ Icepardie ก็คือพี่เขาอะบอกว่าเอ่อ timing ในการลงอะมันไม่สำคัญเท่ากับ เอ่อคอนเทนต์นะคะ อืม เหมือนประมาณว่าแบบคอนเทนต์อะลงไปเถอะ คือมันไม่มีแบบเวลาที่ดีที่สุดอะไรเงี้ย คือถ้าใครรู้ว่าลงเวลาไหนแล้วแบบปังอะไร คือปกติเราจะติดอย่างนั้นไง แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องลงวันนี้ต้องลงตอนนี้ต้องลงเวลานี้อะไรเงี้ย อืมเขาบอกว่าแบบมันไม่ที่เขาทำมาประสบการณ์ของพี่ไอที่ทำมาก็คือแบบมันไม่ได้แบบว่าเกี่ยวกับ ระยะเวลาหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือให้เน้นสม่ำเสมอ แล้วก็ลงไปเถอะนะคะอืม โอเค ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ก็จะออกกำลังกายแขน <laughs> อันนี้ก็จะเทสนะคะว่าเราแบบมีไขมันที่ต้นแขนหรือเปล่า นี่ถ้าเช็คไม่ละเอียดไม่กินนะคะคนนี้แบบ <laughs> ละเอียดแล้วว่า นี่ค่ะ งั้นเดี๋ยว เอาขึ้นไปเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่แก้วเก็บความเย็นให้เขาด้วย บ๊ายบายค่ะ ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องใหม่ Ladynapitze ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ